5 วันหนักแน่ เตือนฝนตกหนัก ให้รีบเก็บของขึ้นที่สูงด่วน 6-10 ตุลาคมฝนตกติดต่อกัน หวั่นกทมจมบาดาล นี่คือภาพมวลฝนที่จะตกในภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 6-10 ตุลาคม 2565 มันควรที่จะเลิกพูดกันได้หรือยังว่าฝนตามฤดู จากปากของทีมกรุ๊ปที่ออกมาเสนอหน้าทางทีวี จากข้อมูลการวิเคราะห์แบบเก่าๆล้าสมัย เหมือนยุควิศวกรรมไดโนเสาร์ จนทำให้กรมชลประทานของไทย ได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เลยทำให้เกิดความประมาท ในการวางแผนระบายน้ำออกจากที่ลุ่มตอนล่างภาคกลาง มาตลอดถึง 3 เดือน ที่ไม่สามารถระบายน้ำออกได้สักที ตะกาแบบวิศวกรรมโบราณ คือได้น้ำเต็มเขื่อนใหญ่ทางภาคเหนือ เพื่อใช้ผลิตไฟฟ้า และข้ออ้างเก็บน้ำไว้เพื่อการเกษตรในหน้าแล้ง ทั้งที่ความเป็นจริงคือหลายปีมาแล้วน้ำไม่เคยเต็มเขื่อนใหญ่สักทีทางตอนเหนือ แต่ประเทศไทย ผลิตกระแสไฟฟ้าเหลือใช้มากมาย จนเกินถึง 54% ในขณะที่การทำเกษตรกรรมในหน้าแล้งมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นของภาคมวลรวมประเทศ นี่ต่างหาก ที่กรมชลประทานต้องคำนึงถึง ความจริงในข้อแรก ในส่วนต่อมา เกิดพายุในภาคอีสานแต่ได้กลายเป็นดีเพรสชันธรรมดา แต่ผลกระทบคือเกิดร่องมรสุมขนาดใหญ่ ทางภาคเหนือตอนบนและตอนล่าง สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือ เขื่อนศรีนครินทร์ในกาญจนบุรี มีจำนวนมวลน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากมวลน้ำฝนที่เพิ่มมากขึ้นอย่างผิดปกติ ซึ่งแตกต่างกันมากจากคำว่าฝนตกตามฤดูกาล เพราะมีปริมาณน้ำฝนมากขึ้นถึง3เท่าของฝนตกตามปกติที่เคยมีมาก่อน ปัจจุบันการเกิดฝนตกหนัก และมีปริมาณน้ำฝนมากขึ้น3เท่า ของมวลฝนตามฤดูในทั่วโลก ย่อมมีสาเหตุมาจากการละลายของน้ำแข็งขั้วโลก และการแตกตัวของก้อนน้ำแข็งขนาดมหึมาจากขั้วโลกใต้ จากสภาวะโลกร้อนรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จากสนามแม่เหล็กของโลกที่ส่งคลื่นความร้อนออกมาทุกๆวินาที ลมมรสุมเปลี่ยนทิศทาง สภาพอากาศแปรปรวน การเกิดขึ้นของร่องมรสุม แรงกดอากาศคาดเดาไม่ได้อีกต่อไป แต่มนุษย์สามารถคำนวณล่วงหน้าได้ จากสถิติการเกิดขึ้นของทิศทางการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก ไปพร้อมๆกับเครื่องมือตรวจสภาพอากาศ ตรรกะแนวคิดแบบวิศวกรรมโบราณของทีมกรุ๊ป มันจึงผิดเพี้ยนเสมอ การคาดการณ์ที่ไม่ตรงเพราะไปยึดเอาสถิติน้ำในปี 54 มาเป็นเกณฑ์ แต่ลืมนึกถึงว่า ปัจจุบันสภาพอากาศโลกได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างถาวร เช่นประเทศไทย และประเทศในพื้นที่เอเชียอาคเนย์เอเชียตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด จะต้องเผชิญกับพายุฝนและร่องอากาศขนาดใหญ่ ที่จะมีปริมาณมวลน้ำเพิ่มมากขึ้นถึง3เท่า ของฝนตกตามฤดูกาล เช่นญี่ปุ่นและคาบสมุทรเกาหลีทั้งหมด ในขณะที่ยุโรปจีน และประเทศแอฟริกา จะต้องเผชิญกับความแห้งแล้งหนัก ไปจนตลอด จากสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลก ส่วนสหรัฐอเมริกาและทวีปอเมริกา ก็จะต้องเผชิญกับพายุหนักเกิดขึ้นซ้ำๆติดต่อกัน และเกิดการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลไปแบบถาวร ส่วนละตินอเมริกาและกลุ่มประเทศที่มีภูเขาไฟ ก็จะเกิดการปะทุของภูเขาไฟ และเกิดแผ่นดินไหวติดต่อกันถี่ขึ้น หลักการคิดต้องเป็นวิทยาศาสตร์วิศวกรรมสมัยใหม่ ต้องดูการเคลื่อนตัวของทิศทางลมให้เป็น และมองเห็นแนวของร่องมรสุมให้เป็น ที่เป็นแนวเดิมๆที่ลมมรสุมเคยเคลื่อนตัวมา มันจะเกิดขึ้นที่เดิมสูงถึง 90% และจะสร้างความเสียหายในพื้นที่เดิมๆที่แม่นยำถึง 90% เหมือนกัน ถอดบทเรียนการเกิดขึ้นของพายุลูกเล็กๆที่จอเรดาร์จับภาพไม่ได้ จากบทเรียนในประเทศปากีสถาน ที่ทำลายประเทศไปมากถึง3ส่วน และฝนตกหนักนานถึง3เดือน ย่อมไม่ใช่การเกิดขึ้นของฝนตามฤดูกาลอีกต่อไป แต่เกิดจากร่องอากาศขนาดใหญ่ ที่มีความรุนแรงพอๆกับดีเปรสชัน กำลังปานกลาง ที่ทำให้ฝนตกแช่นาน และมีปริมาณมวลน้ำเพิ่มมาก ฤดูกาลที่เปลี่ยนไปในประเทศไทย ในปัจจุบันและอนาคตของภูมิอากาศโลก ที่เราต้องเตรียมรับมือ 1. ฤดูฝนจะยาวนานขึ้น ปริมาณน้ำฝนจะมากถึง3เท่าของฤดูฝนปกติ 2. ฤดูหนาวสั้นลงแต่จะหนาวจัดมากขึ้น และบางพื้นที่เราอาจจะพบเห็นการเกิดหิมะตกบนยอดดอยสูง และภาคใต้ อาจเกิดฤดูหนาวเพิ่มขึ้น โดยรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล 3. ฤดูร้อนที่ร้อนจัดมากขึ้น แต่จะกินเวลาสั้นลง และเกิดไฟป่าที่รุนแรงหนักขึ้น ใน3ข้อนี้เป็นหน้าที่ของกรมชลประทาน กรมอุตุนิยมวิทยา ที่ต้องเตรียมตัววางแผนรับมือจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลก และไม่ควรเอาคนที่ไม่มีความรู้จริง มาประเมินสถานการณ์คาดเดาแบบผิดๆถูกๆออกมาในรายการช่องข่าวอีกต่อไป ควรเป็นหน่วยงานรัฐที่มีคุณภาพสูง หรือนักวิชาการที่มีความชำนาญจริงๆ ไม่ใช่ประเภทตั้งขึ้นมาเองและมีแนวคิดแบบโบราณ และยึดติดอยู่กับสถิติเก่าๆที่แน่ๆฝนตกแต่ละรอบดูเหมือนจะเป็นเหมือนฝนตกตามฤดูกาลเท่านั้น แต่หากการตกแต่ละครั้งในปัจจุบันนี้ จะมีมวลน้ำฝนมากถึง3เท่าจากที่ผ่านมา ในวันที่ 6-10 ตุลาคม 65 วิเคราะห์แบบวิทยาศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลก จะพบว่าภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพ และปริมณฑล จะต้องเผชิญกับฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง 5 วัน และมีมวลปริมาณน้ำฝนมาก และหลังจากนี้ไป ในวันที่ 18-20 ตุลาคม 65 ประเทศไทยอาจมีความเสี่ยงมาก ที่จะต้องเจอพายุอีก2ลูก หรืออาจเผชิญกับร่องมรสุมขนาดใหญ่ ที่จะทำให้ฝนตกหนัก กินระยะเวลานานไปถึงเดือนพฤศจิกายน 65 ดังนั้น เราอาจจะได้เห็นหน้าหนาวในช่วงระยะเวลาสั้นๆ คือเริ่มกลางเดือนพฤศจิกายน ถึงสิ้นเดือนมกราคมของทุกปี และจะเริ่มเข้าหน้าแล้งในเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนเมษายน หลังจากนั้นฤดูหน้าฝนที่ยาวนาน ก็จะเข้ามาแทนฤดูร้อน จะเป็นแบบนี้ในทุกปี เตรียมเก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะครับ ชาวกรุงเทพมหานคร และจังหวัดในเขตปริมณฑล ในช่วงวันที่ 6-10 ตุลาคม 65 ฝนตกหนักติดต่อกันแน่นอน